อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธติสวาก ขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโฆ นางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโว สุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสพเพโลคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา ติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. จินดามณี ปิยัง มันดัง ยะสัง ทาสัง โกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโว สุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหูตุสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตา ธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังยตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณี ปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโธ กาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลิพุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ <coughs> สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสกัตตวาธัมสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต <coughs> ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุ สัจจาสพังละสังเยปิวิงสุสะปวิงสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐ วิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเก เตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมจวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเวอนุรุทโธสาลิปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโย ปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวะ <coughs> สวะเนไมหังอาสุงอานันทลามุลากัสสโปจะมหานาโมโออุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะมัง วะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมาร กัสสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทิตาคุณา <coughs> กโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติ ละกามะมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินา ชินะสาวกาเอตาสีติมหาเทลาชิตวันโตโช ชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกังทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธมโล ทปริตตัญจะอาตานา ติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปกาลสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปกา ละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพา หิรัชชัตตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนัน ตชินะเตชะสาวาสโตเมสกินเจนะสทาสัมพุทธปัจฉเลชินะ ปัจฉละมัชฌัมหิวิหะรันตังมหิ ตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหา ปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุตโตสุลักโขชิตานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคะเลเมขลังอุทิตโคลชเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติ เลกมภิยุตชติสัพพลัตติงโคลัมปนากวกมัคคธมัตถยักขังขันตีสุทันนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิลิงขชวลังอติมัตตภูตังทาวกิจักกมสนีวสุธาลุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตตะกมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะ ปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขมัตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทธลังอิวาคัพพนียาจินยาจทุตตวจนังชนกายมันเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจัง วิหาย มติสัจวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังตติอันทภูตังปัญญาปฏิ ปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะ ตุเตชยมังคลานิทุกขา อาทิตถภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิต ทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถทาทา โยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันที หิตวานเนกวิวิธาจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนะโล สุปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเต ชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตโนเอ วังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาจิระ อปลาชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคาลังสุปังพาตังสุหุติตังสมุ สุขโนสมุหุตโตสุ จะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเท ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหลักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทธิง สมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตลชังนิจจังลักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุ สัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัททายสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส โหตุสัพพังสุมังคลักลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลักลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ ฉลาดเอื้อ และครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ ฉลาดเอื้อ และครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุ ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุ <coughs> ให้แก่ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ ฉลาดเอื้อ และครอบครัว และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ